วันนี้แม่บูมาบ้านคุณยายนะคะ ฟักทองเครือเดียวดกมากเลยค่ะ มีเป็น10ลูกเลยนะคะ นี่ ลูกโตๆทั้งนั้น ค่ะวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ นี่เป็นวันหยุดแม่บูจะพาเพื่อนๆมาเก็บตะลิงปิง อันนี้เป็นกล้วยไม้ป่าซึ่งมีกลิ่นหอมมากค่ะ ต้นตะลิงปิงนะคะ นี่ค่ะเริ่มจากการที่เขามีดอก ดอกเต็มต้นเลยค่ะ ดอกเขาจะสีแดง สีแดงเลือดนก นี่ค่ะมีลูกเล็กๆ นี่ อย่างนี้เก็บได้เลยค่ะ เก็บใส่ตะกร้านะคะ เอาไปต้มไก่บ้านหรือ ต้มเป็นปลากระป๋องก็อร่อยค่ะ ผักชนิดนี้นะคะมีรสเปรี้ยวค่ะ นี่คือดอกของเขา ตะลิงปิงเป็นไม้ยืนต้นค่ะอายุยืนนะคะ นี่ จะพาเพื่อนๆมาดู จะมีตัวปลวกขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะ เงินไหลมาค่ะ เป็นใบเขียวแล้วก็ใบด่าง นี่ความสมบูรณ์ของบ้านนอกนะคะ นี่เป็นรังมดแดงค่ะ ดอกสวยขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ นะคะ กล้วยไม้ป่า เราก็จะเด็ดกิ่ง แล้วนำมาผูก เขาก็จะมีรากแล้วก็กินไม้เลี้ยง เนี่ยค่ะ จะเลื้อยขึ้นตามลำต้นนะคะ นี่ รากของเขา ให้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่ ลูกตะลิงปิง ค่ะวันนี้เม่บูจะพามาดูในสวนของเม่บูนะคะ ตรงนี้มีข้าวโพดมีมัน เพื่อนๆดูผีเสื้อค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ เจ้าผีเสื้อนะคะ ตัวสีเหลือง บินในว่อนเลยค่ะ นี่ สวยธรรมชาติท้องทุ่งนาค่ะ มันมีดอกวัชพืชนะคะ เจ้าผีเสื้อมาวิ่งเล่น ฝั่งโน้นเป็น พริกกับมะเขือ